ดีครับพร้อมกับผมอีกแล้วนะครับบังซอนนะครับผมเป็นรถฮาดิฟออโต้คาร์หาดใหญ่นะครับวันนี้มาเสนอรุ่นนี้เลยเป็นเจ้า Isuzu D-Max 4 ประตู 1.9 รุ่น S นะครับผมต้องบอกก่อนว่าคันนี้จัดสภาพมาใหม่นะครับบอกเลยว่าหล่อมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะครับ เป็นเม็กขอบ 18 นะครับ CE 28 นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับผม อันนี้เอาใจวัยรุ่นกันเลยนะครับคันนี้นะครับผมหน้าเชิดหลังเตี้ยนะครับ <laughs> วัยรุ่นจะเข้าใจทรงนี้ดีนะครับดูกันเลยนี่ล้อหลังนะครับ กี่นิ้วสอดนะครับมาดูกัน4 นิ้ว 4 นิ้วสอดนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะครับผมเป็นรุ่นครบรอบ 60 ปีของ Isuzu นะครับ ดูรอบคันเลยนะครับรถคันนี้บอกก่อนเลยว่าไม่เคยทำสีนะครับผมเป็นรถที่ไม่เคยทำสีนะครับ สภาพรถสวยมากนะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับผม ดูครับดูรอบๆกันเลยนะครับผมสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฝาครอบดุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจัดหล่อๆให้กับลูกค้าไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาครอบดุมไม่ว่าจะเป็นน็อตล้อนะครับไม่ว่าจะเป็น คาลิปเปอร์ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยนะครับผม นี่ครับ คือคันนี้ลูกค้าเอาไปนะครับ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับแบบนี้ก็หล่อแล้วนะครับสำหรับคนที่ว่าไม่อยากแต่งเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะครับ นี่นะครับมาดูกันเลยภายในนะครับภายในสวยมากนะครับสำหรับเจ้า Isuzu คันนี้นะครับผม ดูนะครับภายในเป็นสีเบจนะครับผมสวยมากนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับผมแล้วก็มาดูด้านหลังกันเลยครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ สวยๆกันเลยนะครับผมสวยๆกันเลยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับสติกเกอร์ที่หน้าปัดไมล์นะครับยังอยู่เลย เห็นนะครับโอเคครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์สวยมากนะครับผมบอกเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 Dd-i Blue Power นะครับรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ คันนี้ห้องเครื่องคันนี้รถไม่เคยแต่งเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมไม่เคยลงท่อนะครับไม่เคยอุด EGR ไม่เคย remap นะครับคันนี้ซื้อไปก็คือบอกเลยว่าได้แบบเดิมๆเลยนะครับผม ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้อ่ะคือเจ้าของเดิมนะครับ ใช้แบบทนุถนอมมากนะครับผม ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์คือไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยทางเรามีบริการหลังการขายนะครับ บริการหลังการขายตรงนี้รับประกันตัวเครื่องยนต์ 5,000 กิโลหรือระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ตัวเครื่องยนต์มีปัญหาทางลูกค้าเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะครับ ทางเต็นท์มีความรับผิดชอบตรงนี้ให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าซ่อมฟรีสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆได้ดูคันนี้รีวิวไปแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้มาในราคาที่คุ้มสุดๆเลยนะครับผมคันนี้เป็นเจ้า Isuzu D-Max Blue Power Dd-i ปี 2017 Cab 4 รุ่น S นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างรถไม่มีขยับรถไม่เคยทำสีนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับรถไม่เคยชนแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับ ไมล์คันนี้วิ่งเพียง 80,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามาเดิมๆนะครับผมเรามาแบบล้อเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ผมมาโหลดแล้วก็จัดทรงใหม่ลงล้อเม็กใหม่ยางใหม่ หมดเลยนะครับผมจัดทรงหล่อๆเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับบอกก่อนว่าราคาเนี่ยบอกเลยว่าจับต้องได้แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้านะครับผมราคาคันนี้นะครับ ผมขายเพียง 525,000 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผมจัดได้ล้นๆเลยนะครับผมครับผมรถสวยคุณภาพเลิศไว้ใจเราฮาดิฟออโต้คาร์หาดใหญ่วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
Yeah.